สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโซลาร์เซลล์นะครับ วิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำเข้านานะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็น รั้วโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราล้อมรั้วไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ นาแปลงนี้ สิบเอ็ด ไร่นะครับนี่ฮะสิบเอ็ด ไร่นะครับ ยาวจากนี่ไปถึงนู่นนะครับ เนี่ย ยาวจากนี่ไปถึงโน่นนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ไร่ นะครับ ทำการสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยนะครับนะฮะเพื่อ เอาน้ำเข้านานั่นเองนะครับ เพื่อให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะสะดวกสบายนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด มาดูกันครับว่ากี่แผงนะครับ นี่ฮะติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั้งหมดหนึ่งแผงนะครับ สองแผงแล้วก็สามแผงนะครับ นะฮะ ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สามแผงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บนะครับแบตนะครับ ก็คือที่เก็บประจุไฟ นะครับ เพื่อเอามาใช้งานนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าตาแบบนี้เลยครับนี่ฮะ นี่ครับเราจะทำหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ สายไฟตรงนี้นะครับ เราก็จะดึง เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายดินลงมานะครับ จากขั้วตรง ที่เราเก็บแบตตรงนั้นนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะดึงสายลงมานะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเป็น ท่อน้ำใต้ดินนะครับ ที่ เราได้ทำการขุดเจาะบาดาลนะครับ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยทำการขุดเจาะบาดาลนะครับ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ ทำการขุดเจาะบาดาลนะครับ เพื่อ เพื่อมาให้เราได้ใช้น้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ ส่วนการดึงน้ำขึ้นมาเราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงน้ำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับ นี่คือหน้าตานะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ นะสูบน้ำได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตลอดเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำว่าจะไม่พอนะครับ ตรงนี้เรามีพลังงานสาม สามแผงนะครับ เนี่ยพลังงานสามแผงนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับนะฮะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน อ่านี่นะครับ นี่นะฮะหน้าตาข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวครับ หน้าตาข้างในของแผงสามแผงนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็หันหน้าเข้ามานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสายไฟนะครับนี่ ที่เราทำการวางไว้นะครับนี่ฮะสายไฟนะครับ เพื่อ ให้พลังงานไฟฟ้าทำงานนะครับ นั่นเองนะครับ นี่นะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเข้าไปนะครับ ส่วนตรงแผงข้างล่างมาเนี่ยครับ ก็จะติดแบบนี้นะครับนี่ฮะ เราก็จะติดแบบนี้จำขั้วจำขั้วแบบนี้นะครับ เนี่ยจำขั้วจำขั้วจำขั้วไปแบบนี้เลยนะครับ ไปจนสุด นู่นแหละครับนะฮะไปจนสุดเลย นะครับ เพื่อเก็บพลังงานลงกล่องนะครับ ลงแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สามแผงนะครับสามแผงแค่นั้นพอนะครับมา สามแผงนะครับ ก็สามารถดึงน้ำได้ตลอดทั้งปีนะครับนะฮะเพื่อเอาน้ำเข้านาเพื่อทำอะไรก็ตามนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับนะฮะก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผง ก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ นะฮะสำหรับสามแผงนี้นะครับ นี่นะฮะก็ดึงน้ำเนี่ยครับดึงน้ำมาเก็บไว้นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือมีน้ำอยู่แล้วนะครับเราจึงไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าขาดน้ำตอนไหนก็สามารถทำได้เลยหรือว่า ต้องการน้ำตอนไหนนะครับก็สามารถที่จะ เอาน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับตรงนั้นนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะครับ นี่ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงเราก็ทำ แผงโซลาร์เซลล์ไว้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับงบประมาณนะฮะ ของจุดนี้นะครับ ทั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งล้อมรั้วนะครับล้อมรั้ว ไว้ป้องกันคนเข้าไปนะฮะเวลามันทำงานนะครับก็อยู่ประมาณ ไม่เกินนะฮะไม่เกิน สองจุดเก้า นะครับ ไม่เกิน สองหมื่น นะฮะ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วแต่สถานที่ นี่นะครับ พอเราดึงน้ำออกมานะครับนี่ฮะน้ำมันก็ จะวิ่งมาตามท่อนี้นะครับ วิ่งมาตามท่อเราอยากให้มันไปลงไหนแล้วก็ดึงมันไป ก็ต่อเหมือนท่อน้ำประปาทั่วไปครับนี่ฮะ ก็ต่อเหมือนทำ ท่อน้ำประปาทั่วไป พลังงานไฟฟ้าก็ดึงน้ำปกติน้ำก็จะมาลงตรง เนี่ยฮะเห็นไหมครับสังเกตน้ำไหม นะครับเนี่ยเราก็จะเอาน้ำลงที่ให้นานะครับไร่นาของเรานั่นเองนะครับ นี่นะสังเกตว่าน้ำไม่ขาดนะครับเห็นไหม ถ้าน้ำไม่ขาดปลูกอะไรก็ได้ครับนะฮะสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับทุกคน นี่ฮะ นี่นะครับตอนนี้ก็รอเกี่ยวข้าวนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นนาข้าวนะครับ นาข้าว นี่ฮะนี่ก็เป็นนาข้าวครับนะฮะ นี่ก็เป็นนาข้าวหมดเลยนะครับ สังเกตนะฮะถ้าข้าวได้น้ำปกติมันจะรวงใหญ่อยู่แล้วนะครับนะฮะ นะครับนู่นแหละครับก็ยาวไปนู่นเลยครับผมทุกคน เยอะไหมฮะนะครับก็ตอนนี้รอรถเกี่ยวอยู่ไม่รู้จะมาไหมนะครับ ก็รอรถเกี่ยวกันอยู่นะนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็เอามาฝากกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ นี่ฮะนู่นครับรถเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้นครับเขาบอกว่าจะมาตอนนี้แต่ไม่รู้จะมาไหม นะครับน่าจะเป็นรอบเย็นหรือไม่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เราก็รอกันไป นี่ฮะ ก็พาชมบรรยากาศครับถ้าอยากปลูกผักปลูกอะไรนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมว่าคุ้มนะ นะครับในราคา สองหมื่น กว่าๆนะครับนี่ในราคา สองหมื่น กว่าๆนะครับเราก็มีพลังงาน ใช้ได้ทั้งปีนะครับเราสามารถดึงพลังงานตัวนี้ไปใช้ อ่าให้เป็นไฟฟ้านะครับเสียบปลั๊กเสียบพัดลมนะครับ ใช้ไฟได้เลยนะครับเราไม่ต้องมีอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะฮะ ก็สามารถประหยัดได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องง้อไฟด้วยนะครับเพราะว่ากว่าจะมานะ สำหรับอยู่คนที่อยู่ไกลความเจริญนะครับหมายถึงว่าอยู่ เสาไฟเดินมาไม่ถึงนะครับนะฮะก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราเดินไฟมาเองอาจจะมี ค่างบประมาณในการเดินไฟหรือว่าเสาไฟต่างๆเยอะกว่านี้นะครับนะฮะก็ลองพิจารณากันดูครับนะฮะ ก็เอามาฝากกันนะครับ นะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณากันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะ นี่นะครับอันนี้เราก็ทำกันเองนะครับเนี่ยแผงเราก็มาติดตั้งกันนะครับ แผงก็เอามาติดตั้งกันซื้อแผงมาแล้วก็เอามาทำกันนะครับติดติดตั้งไม่ยากครับเขามีคู่มือให้อยู่แล้วนะครับทุกคน ติดตั้งไม่ยากเขามีคู่มือให้เราอยู่แล้วนะครับวิธีติดตั้ง นะเราก็แค่เอาแผงแผงแผงวางวางตามแบบนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนะฮะ เนี่ยครับ เราก็แค่เอาแผงแผงแผงวางเนี่ยครับแบบนี้ วางวางให้มันได้องศานะครับมันได้แบบได้องศาเขา นะฮะ เมื่อได้แบบได้องศาแล้วนะครับเราก็ จ้ำนะครับ เราก็จ้ำ นี่ฮะเห็นไหมครับให้มัน ได้รับแสงให้เยอะที่สุดนะครับนะฮะเนี่ยแล้วก็ปรับ นี่ฮะให้ได้รับแสงให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าได้รับแสงเยอะเท่าไหร่ก็ พลังงานแล้วก็จะยิ่งได้เยอะนะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ เห็นไหม พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่นะครับแล้วก็ใช้แค่อลูมิเนียมนะครับเนี่ยเห็นไหม ส่วนจัมนะครับเขาก็มีจัมให้อยู่แล้วนะแผงพลังงานนะครับตัวเนี่ยฮะตัวดำๆเนี่ย เนี่ยครับ คือพวกนี้เขามีมาให้อยู่แล้วนะสายพวกนี้เราก็แค่จำจำสายจำสายจำสายเข้าไปนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็ดูตามคู่มือครับจำแล้วก็ส่วนโครงเหล็กพวกนี้เราก็ทำกันเองนะครับทำกันเอานะฮะไม่มีอะไร นะครับเราก็ทำฉากทำอะไรกันง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากซื้อเฉพาะแผงมานะครับซื้อเหล็กซื้อลวดมาทำกันเองได้สบายๆเลยตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะสบายมาก กล่องพวกนี้เราก็ซื้อมากันเองนะครับปกติเขาอาจจะใช้เฉพาะแบบตั้งเลยก็ได้แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะฮะเราก็หาตู้หาอะไรมาใส่ให้มันโอเคหน่อยแค่นั้นเองนะครับ พวกนี้ก็ลวดหนามนะครับพวกลวดหนอกลวดหนามพวกนี้ เราก็ทำมากันเองนะครับก็เชื่อมกันเองนะฮะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับ นี่ฮะผมว่าทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้วล่ะเรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่ครับ ก็ดูกันไปครับนี่ฮะเห็นไหมเราก็ทำกันเองนะครับก็ ทำกันง่ายๆนะครับเนี่ยครับ พวกน็อตพวกนี้เราก็ทำกันง่ายๆก็ยิงสกรูน็อตนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็ก ตัววางแปรนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ อันนี้เราก็ทำประตูกันเพื่อเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ปิดไว้เวลา เผื่อ มีใครเข้ามาแล้วก็ ไม่ให้เข้าไปนะครับเราก็แค่ทำ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากฮะนะครับ ก็ลองลองพิจารณาดูถ้าใครอยากใช้ก็ พอดีผมมาอยู่ที่ทุ่งนาพอดีนะครับ ก็เลย เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ นี่ฮะ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ให้ทุกคนได้ทำกันนะครับ นะฮะส่วนใหญ่คนจะคิดว่ามันแพงนะครับ ก็ราคาประมาณนี้ครับนะครับ นะครับ ราคาประมาณนี้ก็มีน้ำมีไฟใช้นะครับ สำหรับครอบครัวดูหนังฟังเพลงชาร์จแบตโทรศัพท์ นะเปิดพัดลมเปิดทีวีนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับนะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับคลิปผมปกติจะลงทุกวันเลยนะครับนะฮะก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศ